อยู่ห่างกันเด้อเฒ่า มื้อค่อยว่ากัน
เราสิมาทำการนะครับ หว่านแหนะครับ เนื่องจากว่าโซนนั้นสูบบกแล้วนะครับ พี่น้อง บกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องมาหว่านเอานะครับ พวกปลาปิ้วนะครับ ปลาแบบปลาเปเนาะ หันเอิ้นนะครับ พี่น้อง มา นี่ครับ มันเป็นตรงกลาง น่าจะไม่บกนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ โอ้ย เอียงนั่นนั่น เอียงนั่นนั่น เมื่อกี้ยังแตกสวดๆ เทีย เดือด เดือดเทีย ฮึบ ฮึม โอ้ โอ้ เดือด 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 พี่น้อง โอ้ โอ้ มันต้องหว่านเอานะครับ นี่ โซนนี้นะครับ นี่ มันเป็นใจกลางเลยนะครับ ใจกลางเลยนะครับ พี่น้อง เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ เดือดไหม เอา มา ไปเบิ่งนำกันนะครับ ก็ถือว่าพื้นนะครับ ตมบ่เลิกปานใดนะครับ มียานกล่องยัง มา เบิ่งครับ ว่าแล้วก็สิเอาใส่ตะกร้านะครับ ถือว่ามื้อนี้จับบ่แล้วนะครับ บ่แล้ว มา เดือดมากๆ เลย
เดือดครับ เดือด คนเดือด
พี่น้อง ต้องใส่วิธีนี้นะครับ เพื่อจะนำปลาขึ้นไปจำหน่ายได้นะครับ โอ้ ปลาขาว เบิ่ง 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 ฮึบ เอา อู้ อัน ฮึบ ฮึม โอ้ อื้อ อื้อ ฮะ อู้ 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 เดือด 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 เดือดไหม อู้ โซนพุ้น อู้ เดือดไหม ตุ้มเข้ามา ตุ้มเข้ามา เออ เดือดไหม เดือดไหม โอ้ ต้องใส่วิธีนี้นะครับ จั่งสิเอาได้นะครับ โอ้ย นะครับ เอ้ย เหียสะ ไป ส่วนมากก็สิเป็นปลาตองนะครับ ปลาตอง ปลาสลิดจั่งซี้นะครับ นี่พี่น้อง นี่คือ EP 2นะครับ EP 2ยังไม่จบ
เนี่ยปลาดุกเขาพี่เขา
โอ้โห รอบที่ 4ครับ
ขาดเลย
ฮะ
ขาด
เหียขาด เหียขาด <laughs> โอ้ เอา โอ้โห เดือด เดือด
ไปแล้ว
เดือด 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 พี่น้อง เดือด โอ้ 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 เดือด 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 เดือดเลย เออ มันต้องใส่แนวนี้นะครับ จึงจะได้นะครับ เออ
เอา เดี๋ยวนี้ปลาสลิดบางบ่อหลายอยู่ดอก
เอา
สลิด
ออเดอร์นี่ต้องการปลาสลิดนะครับ <laughs> ก็ต้องการถูกปลาแล้วนะครับ เอา ไป อ่ะ ถือว่า EP นี้นะครับ ก็พอส่ำนี้นะครับ EP 2ของเฮานะครับ ก็ถือว่ายังบ่เสร็จสิ้นนะครับ รอพรุ่งนี้อีกนะครับ ก็สิแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้บ่แม่นธรรมดานะครับ แล้วกับปลานี่ก็บ่แม่นธรรมดานะครับ พี่น้อง ก็ต้องรออีกนะครับ ไปครับพี่น้อง ไป